มาดูรถใหญ่ รถ 10 ล้อเข้ามาท่านผู้ชม โอ้ โค้งได้สบายเลย โอ้โห รถเข้ามาเติมน้ำมัน เข้าเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม สุดยอดมากเลย โอ้ ปั๊มบางจาก ทางเข้านี่ก็เลี้ยวแคบมาก ทางออกก็จะแคบมากเหมือนกันเนาะ สุดยอดมากเลยนะ โอ้โห ขออนุญาตเด้อ โลโก้แจ๋วมากเลย ทางเข้านี่ก็แคบๆ ถนนนราธิวาส ปั๊มบางจาก ติดกับข้างโลตัสพระราม 3 เนี่ย ที่เขยภูไททำงาน เขยภูไททำงานล้างรถ เดี๋ยวจะให้ดูตอนวิ่งไปอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้กำลังโยกรถ โอ้ ไม่ธรรมดา ฝีมือจริงๆ คนขับเนี่ย โอ้ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เต็มถังนี่หมดไปเท่าไหร่เนาะ เงินนี่เนาะ น่าจะหมดเยอะอยู่เด้อเนาะ สุดยอด ปั๊มบางจาก เติมน้ำมันรถ 10 ล้อ โอ้โห ถนนนราธิวาส